ครับสวัสดีครับอ้วนเม็กซิกันนะครับวันนี้ก็ มาทำการนะครับ แยกพ่อแม่พันธุ์ด้วงนะครับนะก็อันนี้ก็ครบกำหนดสิบสามวันแล้วนะครับ สิบสี่วันแล้วนะครับเนี่ย ก็ทำการแยก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วงนะครับ แยกออกไปทำกระมังใหม่นะครับเนี่ยนี่ตัวเมียนะครับใส่ไว้ก่อนนะครับแยกแยก นะครับ เป็นด้วงสาคูนะฮะด้วงสาคูนะครับ เอาไว้นี่ก่อน มันอาจจะมีลูกมันอยู่นี้ก็ได้นะครับนี่ครับเห็นไหม นี่ครับแยกพ่อแม่พันธุ์นะครับนี่ นี่ครับเป็นอาชีพใหม่ครับอาชีพใหม่ นะครับ เป็นอาชีพใหม่นะครับวันนี้ก็ครบกำหนดแล้ว นี่ครับพ่อแม่พันธุ์เราใส่ลงไปนะครับ ก็กำลังหนึ่งประมาณห้าคู่ครับห้าคู่ก็สิบตัว ตัวเมียห้าตัวตัวผู้ห้าตัวนะครับก็เป็นห้าคู่นะครับ แต่ก็บอกให้อ่า ค่ายทำกลางวันกลางคืนนะครับเพราะว่า พอดวงไม่ร่วงมัน จะออกขึ้นมานะครับแต่วันนี้เราก็ทำกลางวันให้ดูเห็นชัดๆนะครับ ดูก่อนว่า เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปจับตอนกลางคืนใหม่นะครับวันนี้ก็เอาแค่เห็นก่อนนะครับเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เขาจะลงไปข้างล่างนี่ครับนี่แบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าแมงหวังนะครับ นี่ใส่ไว้นะครับ ก็ แล้วก็แหวกหาแหวกตัวครับนะ ว่าจะมันจะดกไหมก็ดูเอ่อด้วงไปด้วยนะครับดูด้วงไปด้วย ดูด้วงไปด้วยว่าโอ้ดกกันนะเนาะนะครับใส่ไปแค่ห้าคู่แล้วครับเนี่ยดูพี่น้อง อ่ะอ่ะทุกคนครับดูนี่ ใหญ่ฮะ ด้วงสาคูครับ บางท่านก็เรียกลูกมะพร้าวพวกเอามะพร้าวเลี้ยงนะครับเราเอาสาคูเลี้ยงเลยเรียกด้วงสาคูนะครับ ก็พ่อแม่พันธุ์ก็เอาสั่งมาจากใต้นะครับจากใต้ จากชุมพรนะครับ ใครไป search ดูเห็นก็โอ้โห ชุมพรนะครับก็มีตายมั่งครับ หมายความว่าพ่อแม่พันธุ์เขาก็เดินทางไกลอาจจะมีตายมั่ง ดูความก็จากมือกล้องของเราก็มือกล้องของเราก็ แจ่มจันนะครับ ภรรยาครับภรรยา มือกล้องครับดีดีบอก เฮ้ยทำไม <laughs> นี่ครับดูฮะ นี่อาหารทั้งหมดนะครับนี่ฮะดูหน่อยดูดู อันนี้ก็ครบสิบสี่วันนะครับก็จะ เอาพ่อแม่พันธุ์ไปอ่า ไปขยายอีกกระมังหนึ่งครับนะหนึ่งกลายเป็นสองครับ นี่ครับโอ้โหนะแล้วก็มาเช็คดูด้วยนะครับเนี่ยใกล้ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันตัวนะครับว่าจะแยกไม่ต้องแยกแล้วครับเนี่ย <coughs> แยกแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พอนะครับ โอ้ออกแล้วนะครับอืมมาใส่ไว้ ปิดไว้ก่อนนะครับ เขาจะบินได้ครับอันนี้ก็เขี่ยหาพ่อแม่พันธุ์เขานะครับไม่ใช่ว่าจะอะไรมันก็เดี๋ยวมันก็จะลงมาเองมันนะครับ ไม่เป็นไรครับมันก็ฟูๆครับ แต่อาหารกลิ่นดีมากครับไม่มีกลิ่นนะครับก็มีนิดๆแล้วก็ใช้หลายอย่างอะ อี อง อี เอ็ม นะครับนี่ น่าจะหมดแล้วนะกระมังนี้นะครับอ่ะ กระมังนี้หมดแล้วนะครับ เราจะไม่เติมนะครับแล้วเราอีกสองกระมังก็ไม่เติมนะครับเนี่ย จะนี้ใส่ไปคืนนะครับเพราะว่าบางอันมันก็จะมีเนี่ยลูกด้วงอยู่นะครับ นี่แบบนี้นะครับมันก็จะเข้าไปไข่ข้างใน นะครับก็เป็น อี พี แรกแล้วกันสำหรับกล้วยเม็กซิกันครับทดลองเลี้ยงนะครับ นี่ เดี๋ยวสนใจอยากได้ความรู้กับเราก็มาได้นะครับแล้วก็เพิ่งทำเหมือนกันครับนี่ อ่ะกำลังแรกผ่านไปครับ